สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ ความรู้คู่รถกับ เอส พี Motor วันนี้ มีวิธีการประกอบเครื่องยนต์สองจังหวะมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ และจะบอกเพื่อนๆว่าคลิปวิดีโอตัวไหนที่เราทำออกมาแล้วมันอาจจะไม่ ครบทุกขั้นตอนไม่ perfect นะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะคะ เวลาการทำวิดีโอของพวกเราเนี่ยคือเราทำ วิดีโอจากการทำคลิปวิดีโอจากการทำงานจริงของพวกเรา เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแข่งกับเวลา มันอาจจะข้ามไปบางช็อตไปบางขั้นตอนนะคะ แต่เราอยากจะนำเสนอความรู้ที่เรามีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ไปเสริมทักษะ ในบางจุดที่เพื่อนๆไม่รู้นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดู การประกอบเครื่องยนต์สองจังหวะ Honda Nova กันค่ะ วันนี้ก็ตามกันไปดูเลยค่ะ ไปค่ะ รถรุ่นนี้จะเป็นรถของ Honda Nova S นะคะ เป็นรถสองจังหวะ แบบไม่มีมือคลัตช์นะคะ เอ่อ โดยเริ่มจากการใส่ลูกปืนข้างข้อเข้าไปก่อนนะคะ ตัวสีดำๆนี่คือซีลข้างข้อนะคะ เราตอกลูกปืนไปแล้ว แล้วก็ตามด้วยซีลข้างข้อ ตอกจากด้านใน ค่ะ ต่อไปก็เป็นก้านสูบนะคะ ใส่ฝั่งที่เป็นก้านยาวลงข้างล่างนะคะ ฝั่งที่เป็น เอ่อ แกนชามคลัตช์อะค่ะ ลงด้านล่าง ตัวนี้คือชุดเฟืองเกียร์ฝั่งราวสเตอร์นะคะ ที่กำลังใส่ไปเมื่อกี้คือแหวนรองเกียร์ตัวล่าง และอันนี้ก็คือแหวนรองเกียร์ตัวบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดเฟืองเกียร์ฝั่งราวคลัตช์นะคะ เฟืองตัวนี้เป็นเฟืองล็อกกระปุกเกียร์เราใส่ที่หลังก็ได้ อันนี้คือการประกอบ ชุดเฟืองเกียร์นะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตลูกศรที่ชี้ตรงนี้นะคะ คือช่องว่างตรงนี้เราเอาไว้ใส่ก้ามปูนะคะ แล้วก็ ดูภาพ การประกบ ชุดเฟืองเกียร์นะคะ เราจะให้ดูช้าๆ ลูกปืนฝั่งราวสเตอร์เนี่ยจะรูเล็กนะคะ ส่วนฝั่งราวคลัตช์เนี่ยจะรูใหญ่ พอเราใส่ไปแล้วเราก็ลองหมุนดูว่ามันหมุนได้รอบหรือเปล่า ต่อมาก้ามปูจะมีสัญลักษณ์ L กับ R L อ่ะจะตัวเล็กกว่าใส่ข้างซ้าย R ก็ใส่ข้างขวานะคะ เวลาใส่ก็หงายตัวหนังสือขึ้น L จะอยู่ด้านบน ตัวนี้คือกระปุกเกียร์นะคะ เราจะใส่ฝั่งที่ใส่สลักปุ่มเกียร์เนี่ยลงข้างล่าง ใส่ลงไปแล้วเราก็ ขยบก้ามปูเนี่ยให้มันลง ล็อกพอดี ของ ตัวกระปุกเกียร์ ตัวนี้ที่เรากำลังใส่คือแหวนรองเฟืองล็อกแกนก้ามปูนะคะ ตัวนี้คือแกนก้ามปู หันตัวทางที่เป็นตะขอเนี่ยมา ชนกับกระปุกเกียร์พอดีนะคะ แล้วเราก็ใส่เฟืองล็อกแกนก้ามปูเข้าไปนะคะ ฝั่งที่เป็นตะขอลง แล้วเราลองหมุนดูนะคะ ถ้าเราใส่เฟืองเกียร์ ถูกมันจะหมุนได้รอบ แล้วก็ขึ้นลงได้เป็นปกตินะคะ ไม่ติดอะไร ต่อมาเราก็จะใส่แกนสตาร์ทนะคะ หมุนเดือยตรงมันจะมีติ่งเล็กๆ ตรงนี้เราจะถ่ายเห็นไม่ชัดนะคะ ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูตรงนี้ ติ่งเล็กๆตรงนี้หมุนให้มันมาชนกับแผ่นเหล็กพอดีนะคะ ต่อมาก็ทากาวใส่ปะเก็นได้เลยค่ะ แล้วเราก็ทากาวทีบอลข้างแข้งเครื่องฝั่งซ้ายด้วยนะคะ แล้วเราก็จะประกบ แข้งเครื่องเข้าหากัน หยอดน้ำมันเพื่อให้เวลาเราประกบ แข้งเครื่องเนี่ยเราจะต้องทำการหมุนเฟืองหมุนอะไรมันก็จะได้ใส่ง่ายนะคะ พอเราประกบลงไปแล้วเนี่ยเราก็ ไขน็อต แข้งเครื่องเข้าไป ตอนนี้เราก็มาสลับมาเป็นฝั่งคลัตช์แล้วนะคะ ฝั่งคลัตช์อันนี้เราใส่แกนเกียร์เข้าไปก่อน แล้วเราก็จับขาเตะเกียร์ตรงนี้นะคะ ดันมาอยู่ตรงกระปุกเกียร์นะคะ ต่อมาแป้นรูปดาวนะคะ มันจะมีสลักตัวในสองตัว ส่วนสลักตัวนอก ห้าตัวเนี่ยค่ะ มันจะติดอยู่กับแป้นนะคะ จะไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ มันจะต่างกัน รุ่นใหม่จะหลุดออกมา แต่รุ่นนี้จะติดอยู่กับแป้นนะคะ แล้วเราก็ไขน็อต เบอร์สิบ ตัวสั้นพร้อมแหวนนะคะ ชุดนี้จะเป็นชุดขาเตะแป้นกระปุกเกียร์นะคะ โดยใส่สปริงหงายฝั่งที่เป็นตะขอขึ้น เอาน็อตใส่กับขาเตะแล้วก็ตามด้วยแหวนนะคะ แล้วเราก็ดันขาเตะแป้นเนี่ยให้เกี่ยวกับสปริง มันจะมีล็อกของมัน แล้วเราก็ดันไปตรงลงล็อกแป้นกระปุกเกียร์พอดี แล้วก็ไขน็อตให้แน่นนะคะ ต่อมาเฟืองล็อกสปริงแกนสตาร์ทตัวนี้จะมี mark นะคะ จุดเล็กๆกลมๆ ที่แกนสตาร์ทเนี่ยก็มี mark เช่นกันตรงนี้นะคะ เราใส่ให้ตรงกัน ตามด้วยสปริงแกนสตาร์ทนะคะ แล้วเราก็ใส่บูทพลาสติก แล้วก็เอาคีมเนี่ยจับสปริงเกี่ยวกับแคร้งเครื่องนะคะ เราก็มาประกอบชุดแผ่นคลัตช์นะคะ สองแผ่นเหล็กเนี่ยคือเป็นแผ่นเหล็กพิเศษสองแผ่นนะคะ แล้วก็แผ่นคลัตช์พิเศษหนึ่งแผ่น ใส่ สลับกับแผ่นเหล็กแล้วก็แผ่นคลัตช์นะคะ ปกติ เออแผ่น คลัตช์พิเศษกับแผ่นเหล็กพิเศษเนี่ยมีไว้สำหรับ ให้เวลาเรา ออกตัวเนี่ยรถจะไม่กระชากแล้วก็ไม่กระโดดนะคะ มันจะมีใน รถรุ่นเก่าอ่ะ รุ่นใหม่จะไม่ไม่มีแล้วนะคะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้ ไม่ใส่เราก็ใส่แผ่นคลัตช์ให้เต็ม ปกติอะค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่มันก็จะออกแนวประมาณว่า เวลาออกตัวรถจะพุ่งอะค่ะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้เราก็ประกอบใส่เข้าไปในชามคลัตช์นะคะ ที่ให้ดูนี่ตรงนี้จะมี mark สีขาวๆนะคะ เราทำ mark ให้ตรงกันก่อน แล้วเราประกบเข้ากับ เอ่อชามคลัตช์นะคะ ชุดแผ่นคลัตช์ ประกบเข้าไปแล้วใส่พร้อมกัน เราก็ใส่แหวนตรง ชุดคลัตช์ แล้วก็ ใส่แหวน ที่ ชามคลัตช์ก้อนนะคะ แล้วก็ใส่คลัตช์ก้อนตามเข้าไป มีเพื่อนๆถามเข้ามานะว่าบล็อกที่ใช้ยิงน็อตคลัตช์ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเบอร์อะไร คือถ้าไปซื้อเครื่องมือ เอ่อที่ร้านเครื่องมือนะคะ บอกรุ่นรถที่เราจะใช้ยิงนะคะ มันจะเป็น จำเพาะรุ่นรุ่นของมันเลยนะคะ อันนี้ เพื่อนๆลองไปถามได้ที่ร้านขายเครื่องมือนะคะ อันนี้เรากำลังประกอบสปริงแล้วก็แป้นกดสปริงคลัตช์นะคะ เวลาใส่น็อต แป้น เอ่อ แป้นกดสปริงคลัตช์เนี่ยให้ใส่ทีละตัวแล้วอย่าเพิ่งขันแน่นนะคะ ขันพอให้อยู่ก่อนให้ครบทุกตัว แล้วเวลาเราจะขันจริงเนี่ยให้ขันทะแยงมุมกันนะคะ แป้นจะได้ไม่แตก แล้วเราก็ใส่แป้นกดคลัตช์นะคะ มีสองตัว ตัวสามเหลี่ยมจะอยู่ข้างบน จับ แกนเกียร์เนี่ยหันมาให้อยู่ตรงกลางของช่องแบบนี้นะคะ รุ่นเก่านี้จะไม่มี mark นะคะ Nova S แล้วเราก็ประกบฝา คลัตช์ เข้าไปได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ไขน็อตเข้าไปนะคะ เป็นน็อตเบอร์แปด ต่อไปเนี่ยคือซีลคันสตาร์ทนะคะ เวลาเราผ่าเครื่องให้สังเกตว่ามันมีน้ำมันซึม น้ำมันรั่วตรงซีลคันสตาร์ท ซีลเกียร์ ซีลสเตอร์หรือเปล่านะคะ ถ้ามีมีน้ำมันรั่วก็งัดมันออกมาตอนที่เราล้างเครื่องนะคะ อันนี้คือกำลังทากาวตรงแป้นหลีดคาบู แล้วเราก็จะใส่แป้นหลีดคาบูเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็คือแกนปั๊มสองที ให้เราหมุนแม่เหล็กไปด้วยนะคะ แล้วมันจะลงล็อกพอดี นี่เราก็กำลังเปลี่ยน เอ่อ เขาเรียกว่า โอลิงบูทปั๊มสองทีนะคะ เวลาเราตอกเราก็หาบล็อกอะไรก็ได้ที่ สามารถตอกได้ครอบลงไปตอกให้มันลงไปเสมอกัน มันจะได้ไม่เอียงข้าง น้ำมันมันจะได้ไม่รั่วนะคะ แป้นสีดำนี่คือแป้นรองปั๊มสองทีอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะทากาว บอลที่ตรง ประเก็นอีกทีหนึ่งแป้นหลีดคาบูแล้วเราก็ใส่ ตัวที่เป็นปั๊มสองทีที่ติดกับ คอคาบูอะค่ะ เวลาผ่าเครื่องเพื่อนๆหัดผ่าเครื่อง ใหม่ๆน็อตจะเยอะอาจจะจำไม่ได้ว่า น็อตตัวไหนอยู่ตรงไหนนะคะ ให้เพื่อนๆใช้วิธีการ ไขน็อต ฝั่งไหนเสร็จให้เพื่อนๆมัดรวมกันไว้แยกเป็นฝั่งๆนะคะ เราจะง่ายขึ้นในการ มันจะช่วยเราในการจดจำ ได้มากขึ้นนะคะ อันนี้คือซีลจานไฟนะคะ เวลาใส่ซีลจานไฟก็ ค่อยๆ ตอกหรือว่าถ้ามีบล็อกแบบนี้ ใหญ่ๆก็ตอกเข้าไปอย่างเงี้ยทีเดียว มันก็จะลงไปเสมอกันนะคะ ทุกตัวซีลถ้าเราตอกลงไปไม่เสมอกันเนี่ย มันจะทำให้น้ำมันซึมได้ มันจะใช้ได้ไม่นาน ค่ะ อันนี้เราก็ประกอบปุ่มไฟเกียร์เข้าไปนะคะ ทากาว ที่ที่ตรงเป็นโอลิงได้นะคะ กันน้ำมันซึม นี่เราเปลี่ยนซีลสเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ซีลเกียร์ ถ้าซีลตัวไหนเนี่ยไม่สามารถใช้บล็อกตอกเข้าไปได้ ให้เราใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ใช้ตัว ที ก็ได้ ตอกวนไปรอบๆนะคะ ซีลจะได้ไม่เอียง ต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนการประกอบลูกสูบแล้ว ใส่ประเก็นเข้าไปก่อนนะคะ ลูกสูบให้ใส่กิ๊บล็อกลงไปข้างหนึ่งก่อน วิธีใส่แหวนนะคะ ให้ใส่แหวนสปริงหรือแหวนรางเนี่ยค่ะ ในร่องที่สองนะคะ วิธีการใส่แหวนลูกสูบทั้งสองตัวนะคะ มีขนาดเท่ากันนะคะ ให้สังเกตตรงปลายแหวนลูกสูบจะมีตัวเลขกับตัวภาษาอังกฤษติดอยู่ให้หงายขึ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวแรกเข้าไปในร่องที่สองนะคะ ที่มีแหวนรางอยู่ ให้ใส่ทับแหวนรางนะคะ อยู่ข้างบนแหวนราง ส่วนตัวเนี้ยก็ใส่ร่องแรกนะคะ ร่องข้างบน เนี่ยนะคะ ตัวมันจะมีตัวเล็กๆติดอยู่ ให้หงายตัวหนังสือนี้ขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้เราใส่ตัวที่สองนะคะ ไว้ร่องข้างบน อีกตัวหนึ่งให้ใส่ทับอยู่บนแหวนรางนะคะ วิธีใส่ลูกสูบก็เหมือนเดิมนะคะ เราต้องหยอดน้ำมันเครื่องที่ปอกเสื้อสูบแล้วก็ที่ลูกสูบนะคะ เราจะได้ใส่ได้ง่ายขึ้นนะคะค่ะ แล้วเราก็ใส่ปะเก็นฝาสูบตามเข้าไป แล้วก็ตามด้วยฝาสูบไขน็อตปิด วันนี้ก็เสร็จไปอีกหนึ่งรายการแล้วค่ะ การประกอบเครื่อง Nova S นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับวิธีการประกอบเครื่องยนต์สองจังหวะนะคะ วันนี้ความรู้ที่นำมาหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ